กับสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบอร์สุขุสุคนหรือว่าจะเป็น เอฟ ซี ภายในประเทศหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ซ่องลุงจันทร์ Channel อีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ๋ยโดยกลับมาพบมาพ้อกับซ่องลุงจันทร์ในมื้อนี้เนาะลุงจันทร์ก็ได้เดินทางมาทางบ้านโคกปาวายพ่อแม่พี่น้องเอ๋ยกลับมาหาทางน้องเอเพิ่นเนาะตอนนี้ก็ลุงจันทร์ก็มารับหน้าที่เป็นสะพานบุญให้ทางอ้าย อุทัยเพิ่นพ่อพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ได้ฝากเงินมาจำนวนหนึงเนาะก็มาให้ลุงจันทร์เป็นสะพานบุญให้เพิ่นเนาะ ตอนนี้ก็ลุงจันทร์มาฮอดจอดถึงบ้านของสาวเอแล้วเป็นที่เรียบร้อยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ตอนนี้ก็ซื้อข้าวซื้อของมากัดลายเติบพ่อแม่พี่น้องเนาะก็แต่รถก็เข้ามาฮอดเฮือนเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเนาะก็รถจอดไว้ข้างทางตอนนี้ก็ลุงจันทร์ก็จะได้หิ้วขนเข้าไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ โดยไปเบิ่งไปส้มพร้อมๆกันเลยพ่อแม่พี่น้องโดย นี่ลุงจันทร์ก็มาฮอด แต่ก็ยังบ่ถึงเฮือนเพิ่นพ่อแม่พี่น้องก็สงสัยสิได้หิ้วเข้าไปเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดยตอนนี้ก็ลุงจันทร์สิได้หิ้วข้าวหิ้วของไปทางพุ่นแหละเฮือนน้องเอพุ่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มีข้าวสารนำพ่อแม่พี่น้องจำนวนสิบ สองกิโลพ่อแม่พี่น้องแล้วก็มีไข่เนาะพวก นมพวก อ่าน้ำปลาพ่อแม่พี่น้องปลากระป๋องแล้วก็ผงชูรสน้ำเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดยตอนนี้ก็ทาง อ้ายอุทัยเพิ่นก็อยู่ฝั่งไทยพ่อแม่พี่น้องเนาะเพิ่นก็ได้ฝากโอนเงินมาจำนวนหนึ่งเนาะก็มา ซื้อข้าวซื้อของหรือว่ามา ให้น้องเอเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยลุงจันทร์ก็มารับหน้าที่เป็นสะพานบุญให้เพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยในมื้อนี้เนาะเพราะว่ามืดฟ้ามืดฝนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยกับฝนก็ตกแห้งแห้งพ่อแม่พี่น้องแต่ลุงจันทร์ก็ตุ่มแพยางมาหรือว่าเอาผ้ายางคลุมมาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยหรือว่าสิเป็นข้าวสารเนาะหรือว่าพวกไข่พ่อแม่พี่น้องเลย ไปเบิ่งไปส้มทางเฮือนของน้องเอพ่อแม่พี่น้องเนาะบรรยากาศเป็นจังใดกันไปลุ้นกันเลยพ่อแม่พี่น้องเนาะ โอเคพ่อแม่พี่น้องตอนนี้ก็ลุงจันทร์มาฮอดจอดถึงบ้านของน้องเอเป็นแล้วเป็นที่เรียบร้อยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ โดยสบายดี
โดยสบายดี
สาวเอโดยโดยโดย
โดย
มื้อนี้บ่ได้ไปทางไหนมื้อนี้
บ่ได้ไปฝนตกลัดทาง
โดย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 
โดย
คำพลบ่ตกละทางอ้ายก็คงสิบ่มาพ่อเจ้าดอกมื้อนี้เนาะ
โดยแม่น
อืมเป็นคนขยันอหลีพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่นไปซอยอ้ายโทษอ้ายยังบ่แล้วทงหนึงแล้วทงหนึงยังทงหนึงว่ะอ้ายก็ได้
อืม โดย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 
ไปซอยให้อ้าย
ทางทางอ้ายเจ้านะบ่
แม่น
อืม พ่อแม่พี่น้องเลยเนาะสามีเพิ่นก็
ทางอ้ายเพิ่นแหละเพิ่นว่าให้ไปซอยจะทง
เป็นคนขยัน ยังอีกทงหนึ่งพุ่นนะ
แม่นยังหน้าทงที่หน้าผู้บ้านนี่แหละ
โอ้โดยโดยโดย
ไปเฮ็ดหลายทง
เจ้าเจ้า อันนี้ก็ทาง
โดย
เอ่อ อ้ายหักเนาะ
โดย
ทางอ้ายอุทัยนะครับบำรุงภักดีเนาะเพิ่นก็ได้
โดย โดย
เอ่อส่งเงินมาจำนวนหนึ่ง
โดย
เนาะพ่อแม่พี่น้องก็ซื้อ ตอนนี้ก็ลุงจันทร์ได้ซื้อพวกข้าวสารพวกกันอันนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
โดย
พวกนมพวกปลาปองเนาะพวก
โดย
น้ำปลาพ่อแม่พี่น้องเลย ข้าวสารน้ำกระเบิด สี่แสนพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ
โดย
โดยรวมทั้งเบิดเนาะ
โดย
รวมทั้งเบิดก็สี่แสนกีบเนาะ
โดย
แล้วก็ที่เดือเนาะก็สิได้มอบให้น้องอีก คือเก่าเนาะ
โดย
โดย
อันนี้มันกระแพงอยู่แล้วเนาะ
อ้ายเพิ่นก็ได้
แม่น
โอนได้ส่งเงินมาซอยทางครอบครัวของน้องเอเนาะ
โดย
หรือว่านิดๆน้อยๆน้องเอก็คือบ่หลายปานใดเนาะก็
โดย มีน้อยก็เอาโดย
โดยตอนนี้ก็ลุงจันทร์ก็ซื้อข้าวซื้อของเบิดก็เบิดสี่แสนพอดีเนาะ
อายเอาโดย โดย
ยุ่งที่เรือเนาะก็อยู่สี่แสนกีบน้องเอ
โดย
ก็บ่ได้เปิดกล้องอ่ะ อ่ะ เอาอวยพรใหม่
โดย
ตั้งใจใหม่
อ้ายชื่อหยังชื่อน่ะ
ซื้ออ้ายอุทัย
อ๋อ อ้ายอุทัยโอพรให้อันอ้ายอุทัยอยู่ดีมีแห้งอันร่ำรวยร่ำรวยอันนี้ให้ อันว่าฝากเงินที่วันนี้มา อันว่าให้น้องซื้อข้าวซื้อน้ำให้ว่าจานซื้อข้าวอันมาส่งให้น้องในมื้อนี้ให้
โดย อืม
<coughs> อ้ายอยู่ดีมีแห้ง
โดยโดยโดยก็ขอให้
โดย
น้องอ้ายซอยน้องสำใดก็ขอให้กลับคืนเนาะ
อันวาจารย์ให้โชคดีแห้ง โดย
ร้อยเท่าพันเท่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ โดย
ขอบคุณขอบใจวาจารย์อีก
อ่ะ โดยขออกขอบ
<laughs> ที่วาจารย์ว่ามื้อนี้ฝนตกกระลัดทางวาจารย์ลำบากอีก
แม่น
โดย
ฝนตกมื้อนี้ก็ลัดทางลุงมาเนาะ
โดย โดย
โดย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  อ่ะขอให้ทางอ้ายเอออุทัยขอให้อยู่ดีมีแฮงความเจ็บยาสุได้ความไข้ยาสุมีเด้ออ้ายอุทัย
โดย โดย
ถ้าบ่มีอ้ายเนาะน้องก็คงสิบ่มีวันนี้พ่อแม่พี่น้องเนาะก็ขอให้อ้าย
โดย โดย
อยู่ดีมีแฮงหน้าที่การงานก็ขอให้โชคดีต่อๆไปเด้
โดย ให้โชคดีต่อไป
ออ้ายเด้อโดยอ้ายอุทัย
ทำงานสู้ๆ
ภักดีเนาะ
โดย
อ้ายอุทัยบำรุงภักดีพ่อแม่พี่น้องเนาะอยู่ทางประเทศไทยพุ่นแหละเนาะ
โดย โดย
อยากจะซอยเดือทั้งน้องเอพ่อแม่พี่น้องว่าซั่น
โดย
วันนี้ตอนนี้ก็ ซื้อมาซอยเรียบร้อยแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะหรือว่าสิเป็นไข่เนาะน้ำปลาหรือปลากระป๋องเป็นนมพวกข้าวสารพ่อแม่พี่น้องแต่เงินที่เดือเนาะก็ลุงจันทร์ก็ได้มอบหมายให้น้องแล้วเป็นที่เรียบร้อยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะน้องเอเนาะ
โดย โดย
โดยมื้อนี้น้องเอก็บ่ได้ไปดำนามื้อนี้
บ่ฝนตกลัดทางว่า
อื มมื้อนี้ลุงจันทร์ก็
ถ้าฝนตกก็บ่ได้ไป
ตุ่มผ้ายางมามื้อนี้นะ
โดย
โอ้
ลำบากเลยเนาะทางไป่หากระเซ้านี่เนาะ
แม น ทั้งหมื่นด้วยหลายหมื่นเตือเตือเตือนมามื้อนี้เนาะ
แม่น แม่นถ้าฝนบ่ตกก็คือสิบ่เห็นหน้า
แม่น
แม่น
ถ้าฝนบ่ตกก็ลุงก็คงสิบ่เจอน้องแล้วแหละมื้อนี้เนาะ
โดยแม่น
มาเมื่อวานนี่ก็เงียบว่าน้องเอไปทางไหนเด
แม่นเมื่อวานนี่ก็ไป
้ มื้อนี้วะโดย <laughs> เป็นจังไดล่ะ มีดีใจเนาะ
ดีใจ โดย
อืมอยากจะถาม
ว่าสิอันวันนี้ว่าสิได้บ่ได้หยังก็ได้เห็นหน้า
เออ อยากจะถามเรื่องหัวใจนะมื้อนี้เนาะ
โดย
เออก็คือมีคนมาจับจับจองนะบ่เป็นจังได
ก็ยังบ่มี
โอ้ยังบ่มี
ก็คุยไปจังซั่นแหละ
โอ้ก็มีคนมาโทรมาคุยอยู่บ่
มีก็เขาคุยไปก่อน
อื
ยังบ่ฮู้ว่าจังใด
มโดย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 
โดย
ถ้าว่าสมมุติเนาะแค่ถ้าว่าทางอ้ายเพิ่นนี่
โดย
อยากมาปั้นหัวใจเจ้าสิว่าจังไดเนาะ
บ่ฮู้นะแม่
บ่ฮู้นะแม่
โดย
ว่าต้องโยนให้แม่อีก
โดยต้องถามแม่ก่อน
อืมโดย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 ต้องถามแม่ก่อนเนาะ
โดย ถ้าแม่ตกลงก็ว่าจังซั่นถ้าแม่ยังบ่ตกลงก็ยังบ่ฮู้นะแม่
โอ้ โดย แม่ไปใช้แม่มานี่
แม่ไปเพิ่นไปตึกจะลุงเพิ่นว่ามีแนวกินเพิ่นก็เลยไปจอบปลา
อืมโดย ทางน้องเอเพิ่นก็แล้วแต่แม่พ่อพี่น้องเพื่อว่า
แม่น
คือเจ้าตัดสินใจบ่ได้เลยบ่
โดย
โอ้
แต่อยู่นำแม่ได้จ้ะ
โอ้ตัดสินใจก็ต้องถามแม่ก่อนเนาะ
โดยต้องถามแม่ก่อน
โดย ถ้ามีคนอยากมาแบบปั้นหัวใจเฮาไว้แบบอยากจะมีอยากอยากจะมา
โดย
ร่วมชีวิตตลอดน่ะ
โดย
น้องแอสิว่าจังได
ต้องถามแม่ฮู้
โอ้ต้องถามแม่ก่อนเนาะ
โดยแต่ลูกสาวเดียวอยู่นำแม่
โอ้น้องแอลูกสาวเดียวเนาะ
แม่น
โดยโดยโดย
การมีแต่ผู้ชายเบิดเด้เขาไปเฮือนไปหยังเบิดแหละ
อืม โอ้ยังแต่เจ้าผู้เดียวในเฮือนนี่
โดย กับน้องอะไร
อืม โดยโดยยังมี
น้องก็บ่ได้ว่าหยังดอก
ยังมีน้องอยู่บ่
มีอยู่
ผู้ชาย
แม่น
อืมโดย น้องกับน้องผู้ชายเนาะ
ผู้ชายก็บ่ได้ไปหาหยังขาก็น้ำเอื้อยก็พอ
<laughs>
เพิ่นไปจักก้มหาอย่างนี้เนาะ
อืม
หากินหาหยังก็เพิ่นก็ไปอยู่
โดย
หาหน่อไม้แล้วเพิ่นไป
เพิ่นเพิ่นไปมื้อนี้ฮะ
บ่มื้อนี้เพิ่นบ่ได้ไป
อืม
เพิ่นบ่ได้ไปเพิ่นเพิ่นไปเทื่อหนึ่งเวลาเพิ่นอยากแกงหน่อไม้หน่อมันเพิ่นก็ไป
อืม
ฝนตกเพิ่นแฮงบ่ไป เพิ่นขี้คร้านไปเหยียบขี้ดินขี้ดอน
โดยโดยโดย เอ่อได้ข้าวข้าวของหลายอย่างเนาะ
โดย
ไว้พี่น้องไอ้น้องเอ
ดีใจน้องก็ดีใจ
ก็ดีอกดีใจนำน้องเอหลายเนาะ
โดย โดย
โดย ก็ก็ว่าให้น้องเอสู้ๆต่อไปเนาะเพื่อว่าเพื่อลูกใช้ซะน้องอันลูกชายเจ้าได้ซะ
โดย อยู่พูนเพิ่นให้เมื่อกี้เพิ่นอยู่เพิ่นนั่น้เพิ่นบ่มา
โอ โดยเพิ่นบ่มาเนาะ
เพิ่นแม่นเพิ่นเห็นแขกมาเพิ่นเห็นคนมาเพิ่นบ่กล้ามา
อืมพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นบ่กล้ามาเพิ่นว่าลูกชายของเพิ่นเนาะ
โดย อืม
อื
เพิ่นบ่กล้ามาเพิ่นเห็น
ม อันนี้ก็ซื้อมาฝากน้องแหละนมเนาะ
โดย
เป็นข้าวสารพ่อแม่พี่น้องกันเนาะ ถ้าเดี๋ยวอ้ายสิขอเฟซนำเจ้าเด้อขอ
โดย
ชื่อจั่งใดนะชื่อเฟซเจ้าน่ะ
ชื่อ ผู้สาวเก่าที่จะลืม <laughs> เขียนกลับไปมันก็เข้าไปแล้วผู้สาวเก่าที่จะลืม
ฮะ ผู้สาวเก่าที่เจ้าลืม
โดยแม่น
โอ้โดยโดยโดยเดี๋ยวสิสิขอได้สิส่งให้อ้ายเพิ่นนำเนาะ
โดย
เพราะว่าอ้ายเพิ่นก็ ต้องการ
เขียนเข้าไปก็เห็นเขียนเข้าไปก็เห็นแล้วแหละแม่นเขียนเข้าไปก็แม่น
<laughs> ต้องการอยากจะคุยนำเจ้า โดย อืม
ผู้สาวเก่าที่จะลืมมันแหละ
โดยโดยโดย แสดงว่าทางน้องเอตอนนี้ก็ยังบ่มี หนุ่มๆเลยเนาะ
โดย
ยังบ่มีหนุ่มมาเข้ามาพัวพันในหัวใจเนาะ
โดย โดยแต่แสดงก็ใส่โทรศัพท์น้องโทรศัพท์เก่า
ก็ยัง โดยตอนนี้ก็ยังหัวใจเปรี้ยวอยู่
โดย
ว่าซั่นโอเค <laughs> ลุงจันทร์ก็ได้จะถามน้องให้รู้เรื่องเบิดเลยเนาะ
โดย โดย
ถือว่ามีหรือยังบ่มีเนาะ
โดย
แสดงว่ายังบ่มีบ่น้องเอ
ยัง
อืมพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ถามแม่ถ้าแม่ตกลงก็จะว่านั่น
โอ้ถ้าแม่ถ้าแม่ตกลงเนาะ
แต่นี่อยู่ แม่น
อืม
ต้องถามแม่อยู่แม่
โดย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 
ถามป้าแม่แล้วก็แล้ว
อืมคือเป็นแบบนั้นเนาะน้องเอ
แม่น
คือเป็นจั่งซั้น
บ่ได้บ่มีบ่ได้อยู่นำแม่เด้แม่ก็เฒ่าแล้ว
โอ้บ่ บ่มีคนอยู่นำแม่
โดยแม่น
โดยก็บ่เป็นหยังเพิ่นก็คงสิมาพี่
โดย โดย
ถ้าเพิ่น เอ่อมาเข้าสู่ขอเนาะเพิ่นก็คงสิมาอยู่พี่แหละ
โดย โดย
อยู่บ้านเจ้าพี่แหละเนาะน้องเอเนาะ
แม่น
หนุ่ม
พอแต่ว่าไปหักลูกหักแม่หัก
แต่แบบ
แม่
ลังลักษณะอายุหลายหยังเด้ซะน้องเอติบ่
อายุหลายกับบ่ติ
บ่ติเนาะ
โดย
โอ
พอแต่ว่าหักแพงหักแม่หักลูกก็พอใจแล้ว
้ อืม โดยโดยโดยแต่เจ้าก็ต้องฮักเขานำเด้อเขาจั่งก็สิพอใจอยู่คือกัน <laughs> โดย
โดยหักเขานำโดยแม่น
น้องเอนี่ก็เป็นคนที่อารมณ์ขันคนหนึ่งเนาะน้องเอเนาะ
โดย
อืม ทาง ลุงจันทร์ก็ได้มอบหมายให้น้องเอได้เป็นที่เรียบร้อยเนาะ
โดย โดย
ลุงจันทร์ก็สิได้ล่ำลาน้องเอน้องเอเนาะก็คุยกันฮู้เรื่องฮู้ราวได้เป็นที่เรียบร้อยเนาะน้องเอเนาะ
โดย โดย
โดยก็สบายดีล่ะสบายด
สบายดี
ี โอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะตอนนี้ก็ลุงจันทร์ก็ถ่ายทำอัปเดตน้องเอได้เป็นที่เรียบร้อยพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ ตอนนี้ก็ถ่ายรีวิวเฮือนของน้องเอพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะก็ลุงจันทร์ก็ได้มอบหมายให้ ที่หลังว่าแล้วเป็นที่เรียบร้อยเบิดแล้วพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ ก็ขอขอบบุญขอบคุณเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะทาง เอฟ ซี ของเฮาเนาะที่ติดตามชมช่องลุงจันทร์มาโดยตลอดเนาะ ก็คลิปลุงจันทร์ก็สิได้จบลงเพียงเท่านี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็มีอีกคลิปหน้าอีกต่อๆไปเนาะให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมการผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องกล่าวคำว่าสบายดี